สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการสอนการ ขึงกระดาษนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ การขึงกระดาษนั้น เราจะต้อง ขึง สี่ด้าน เพื่อให้ทิ้งขอบของกระดาษไว้ กะเอาค่ะ ครึ่งเซนก็ประมาณนี้ ไม่ต้อง วัดอะไรค่ะ จะได้มีความตื่นเต้น ฝึกประสบการณ์ในการกะ นะคะ ต้องขึง ตรงข้ามกันนะคะ กระดาษจะได้ตึงค่ะ นะคะ ขึง ด้านตรงข้ามกันค่ะ ต่อไปก็เป็นด้าน ขึงแล้วสองด้านเหลืออีกสองด้านนะคะ ต้องใช้แค่พอเพียงค่ะ อย่าขึงไปเกิน เปลืองค่ะ นะคะ กะเอาค่ะ ไซส์กระดาษ A4 ไม่ยากค่ะ ขึงไปแล้ว3ด้านนะคะ เหลืออีกด้านหนึ่ง กะว่าแค่ไหนค่ะ เอาแบบพอดีค่ะ อย่าเกินมาก นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขึงกระดาษสำหรับ ระบายสีน้ำตึงพอดีเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ